รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 ค่ะเจอกับแอมจิดาภาอารีธาน พร้อมกับมาอัปเดตวงการยานยนต์ในวันนี้แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ แอมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดรายการอยู่ที่ Simple Meet at ถอฐานคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่มินิมอลสวยงามมากคุณผู้ชม อยู่ย่านลาดพร้าวบรรยากาศร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ อยู่พื้นที่เดียวกันกับร้านครูสายทิพย์ใครนะคะที่ชื่นชอบเครื่องดื่มสไตล์แบบสมูทตี้ขอแนะนำแก้วนี้เลย ซึ่งเมนูในมือน้องแอมวันนี้นะคะ ชื่อว่า Wonderland Berry ค่ะ ก็จะเป็นแบบเมนู Berry Milkshake ที่เรามีการนำผลไม้สดมาตกแต่ง และให้รสชาติความอร่อยที่สดชื่นเหมาะกับน้องๆ หนูๆ มากๆ เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชื่นชอบดื่มด่ำพวกเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟเมนูสมูทตี้ในมือนี้ก็อยากให้ได้ลองเหมือนกันนะคะ สนใจยังไงนะคะ Search Google Map พิมพ์ว่า Simple Meet at ถอฐานคาเฟ่กันได้เลย วันนี้ค่ะ รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง มาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงของ Auto Life Society วันนี้พี่นกสังนรงค์และน้องแอมค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงการแข่งขันในตลาดรถยนต์ทั้งในประเทศและทั่วโลก รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้พี่นกศักดิ์นรงค์ค่ะ ได้รวบรวมข้อมูลมาในช่วงของ Auto Life Society Auto Life Event ค่ะ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ รวมไปถึงการเปิดตัวรถใหม่ๆ หรือว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้กันค่ะ Auto Life Knowledge พบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงหาทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย Auto Life on Tour วันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะว่าพี่นกสังนรงค์จะไปที่ไหน และไปด้วยรถอะไรติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT 50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New MG3 Hybrid Plus อิสระ Plus Well
ในช่วงของ Auto Like Society ค่ะ อยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เอาแหละวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันถึงค่ายหรือว่าแบรนด์ของตลาดญี่ปุ่นกันบ้าง
ครับ
ปีนี้ค่ะทางญี่ปุ่นเองเขาก็มีการปรับเรื่องของการทำการตลาด
ครับ
การปรับรูปแบบต่างๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะพี่นกว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็1-2 ปีรวมถึงปีนี้ในการปรับตัวของแบรนด์ญี่ปุ่นที่เข้ามา ที่อยู่ในตลาดเมืองไทยนะครับที่เพื่อต่อสู้กับแบรนด์จีนมันจะมีภาพค่อนข้างชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราว่ากันแต่ละค่ายอย่าง HONDA เนี่ยนะครับเขาก็มีการ
ค่ะ
ประกอบนะครับผลิตรถ HONDA EN1 นะครับ SUV พลังงานไฟฟ้า
อืม
100% คันแรกในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นคันแรกที่ ประกอบในโรงงาน HONDA ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การปรับอีกอย่างก็คือพอเราพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งเป็นโรงงาน HONDA เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ HONDA ประกอบรถยนต์แล้วมีการยุบลายผลิตจากที่อยุธยามานะครับจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาอยู่ที่โรงงานเดียวกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแน่นอนมันคือการลดต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็
อืม
มารวมไว้ในที่เดียวกันนี่คือการปรับของค่าย HONDA ครับผม
มาดูที่ค่ายต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่าย SUBARU นะคะ
ครับผมก็คือกลุ่ม SUBARU เนี่ยนะครับหยุดการประกอบรถยนต์ SUBARU ในโรงงานที่ประเทศไทยนะครับตั้งแต่เดือนวันที่
อืม
30 ธันวาคมที่ผ่านมาหมาดๆนี้เองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ทาง
ค่ะ
SUBARU เนี่ยรวมถึงปัจจุบันนะแบรนด์ SUBARU ก็จะเป็นการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแทนการ ประกอบในประเทศนั่นเองครับก็เป็นอีกหืนึ่งของการปรับตัว
อ ม มาที่ SUZUKI กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะ ปีนี้เขามีแนวโน้มว่าจะยุติเนาะโรงงานในการผลิตก็คือปลายปี
ครับ
2568
ใช่ครับ SUZUKI ก็มองแล้วว่าประกอบไปในประเทศเนี่ยก็ไม่คุ้มก็จะเป็นการนำเข้ามานะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปัจจุบันแล้วตั้งแต่ภายในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นรถนำเข้าเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ปีหน้าจะเป็นการนำเข้า
อืม
100% เพราะว่า ภายในปี 2568 เนี่ยจะยุติการประกอบรถยนต์ในประเทศไทยนั่นเองครับนั่นคือแบรนด์ SUZUKI นะครับ
อีกหนึ่งค่ายค่ะคุณผู้ชมที่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เฝ้ารอดูว่าจะมีการปรับตัวอะไรยังไงบ้างก็คือค่าย
ครับ
MAZDA ค่ะพี่นก
ครับผมเอาที่ญี่ปุ่นก่อนนะคือ MAZDA ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการประกาศในความร่วมมือกับกลุ่มธุรกิจคือ Panasonic Energy นะครับซึ่งทั้ง MAZDA แล้วก็ Panasonic นะครับก็จะมีการประกาศความร่วมมือในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่รูปทรงกระบอกนะครับที่ใช้กับยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในอนาคตนะครับที่จะเริ่มในปี 2570 แต่ในเรื่องของบุคลากรโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับคือเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทาง
อืม
Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการแต่งตั้งนะครับผู้บริหารคนไทยขึ้นเป็นประธานคนใหม่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกและอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับนั่นคือคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์นะครับขึ้นดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
MAZDA Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับโดยทางคุณทีเนี่ยนะครับถือเป็นต้องเรียกว่าถือเป็นลูกหม้อของ MAZDA ประเทศไทยเลย
มาอย่างยาวนานมาก
อยู่ใน อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมานานกว่า 20 ปี แล้วก็อยู่ใน MAZDA Sales ประเทศไทยเนี่ยนะครับมาถึง
ประเทศไทย
17 ปีนะครับ ก็จะสานต่อในเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของงานต่างๆของ MAZDA ในประเทศไทยรวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆของ MAZDA ประเทศไทยครับผม
เป็นการปรับนะคะทั้ง
ครับ
MAZDA ที่เป็นบริษัทแม่แล้วก็ในประเทศไทยของเราด้วยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณทีด้วยนะ
ครับ ประเทศไทย คุณที ครับผม
เพราะมีโอกาสสัมภาษณ์ตั้งแต่ช่วงแรกที่แอมเองมาทำรายการ
ครับ
Auto Like TV จนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็เชื่อว่าเท่าที่ฟังมานะพี่นกอันนี้สรุปเลยแล้วกันคุณผู้ชมก็เชื่อว่าแต่ละแบรนด์นะคะของ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะเราก็มีการปรับค่อนข้างเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์เรื่องของโรงงานอะไรที่เป็นคอสสูงก็ปรับ
ครับ ครับ ครับ
เอาออกนะคะอาจจะมีการนำเข้าแทนหรือยุบจาก2เหลือ1
ครับ ครับ
ล่าสุด MAZDA ก็มีการปรับแผนต่างๆก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีเพราะว่าในยุคนี้การปรับตัวคือสิ่งที่ดีที่สุด
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่นก
ครับผมก็ถือว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยการแข่งขันเนี่ยทำให้ทุกคนต้องปรับตัวนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นแค่นั้นที่ปรับตัวนะครับ
อือฮึ
แบรนด์เกาหลีในประเทศไทยแบรนด์เกาหลีในโลกแบรนด์เกาหลีรวมถึงแบรนด์จีนเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับสงคราม เริ่มไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบหรอกครับคุณผู้ชม
ก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่นกสาวนรงค์มากๆสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
ฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยนำโดยมิสเตอร์แจกิวจอง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณวัลลภเฉลิมวงศาเวชกรรมการผู้จัดการ แถลงข่าวเปิดตัว Ioniq 5 N-Line รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมคอนเซปต์ Spark Your Drive เติมตัวตนที่ใช่ เสริม line-up Ioniq 5 เจ้าของรางวัลระดับโลกด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ผสานกับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ พัฒนา dynamic การขับขี่ด้วยแบตเตอรี่ใหม่ ซึ่งการเปิดตัวรุ่น N-Line ยังเป็นก้าวสำคัญของฮุนไดในการนำสุนทรียศาสตร์การออกแบบจากมอเตอร์สปอร์ตมาสู่กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า ตอบโจทย์ผู้ที่มองหาทั้งดีไซน์สปอร์ตและความอเนกประสงค์ในหนึ่งเดียว โดย Ioniq 5 N-Line มาพร้อมชุดแบตเตอรี่ใหม่ขนาด 84 กิโลวัตต์อาวเพิ่มระยะทางการขับขี่สูงสุดเป็น 530 กิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกยังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้ดูสปอร์ตด้วยดีไซน์ด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมกันชนหน้าหลังและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่ออกแบบใหม่เฉพาะรุ่น N-Line เพื่อเพิ่มสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ โดยวางตำแหน่งให้อยู่ระหว่าง Ioniq 5 และรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง Ioniq 5N และเปิดตัวในระดับราคาเริ่มต้นที่ 1,988,000 บาทครับ
Ioniq 5 N Line นี่ผมเรียนไปแล้วเป็น model year 2025 นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีการปรับปรุงในตัวแบตเตอรี่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับงั้นถ้าใช้งานบนถนนไทยจริงๆเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้เกือบๆ500 เลยประมาณสัก 490 อย่างเงี้ยนะครับ นอกจาก range แล้วเนี่ยIoniq 5 ทุกคัน 5N 5 Exclusive ต่างๆเนี่ยนะครับยังชาร์จได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่ eGMP ของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นจุดเด่นก็คือเขาสามารถเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ ซึ่งราคาก็จะย่อมเยาวกว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งลูกนะครับ ใน MOTOR SHOW เองฮุนไดเองก็ยังมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีcommitment ครับดังนั้นเราจะมีเปิดตัวรถเพิ่มด้วย นะครับใน MOTOR SHOW อีก 2-3 รุ่น นะครับรวมถึงในปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะครับเราจะมีรถใหม่เปิดตัวเนี่ยประมาณ 5-6 รุ่นด้วยกันนะครับ
โอมาดาแอนเจคู่ภายใต้บริษัทเชอรี่ออโตโมบิลจำกัด เชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบสมรรถนะรถ CSUV 5 ที่นั่งขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดรุ่นใหม่ Jaecoo 7 SHS Super Hybrid System นวัตกรรม HEV บวก EV ณ สนามปทุมธานีสปีดเวย์ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2025 นี้ สำหรับ Jaecoo 7 SHS เป็นการทำงานผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 143 แรงม้า 215 นิวตันเมตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ตัวแรกเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด 204 แรงม้า 310 นิวตันเมตร อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้าให้พละกำลังรวม 347 แรงม้า 525 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลา 8.5 วินาที แบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวอัตราประหยัดพลังงานเคลมไว้ที่ 21.8 กิโลเมตรต่อลิตร สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนที่ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางถึง 106 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC ซึ่งรวมระยะทางการขับขี่ทั้งน้ำมัน 1 ถังและพลังงานไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,300 กิโลเมตร ทั้งยังมีระบบ V2L สามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ถึง 3,300 วัตต์ โดยในสนามทดสอบสื่อมวลชนได้สัมผัสกับสมรรถนะการขับขี่ในสถานการณ์จำลองเสมือนจริง ทั้งอัตราเร่ง 0 ถึง 100 การเร่งแซงเพื่อทดสอบอัตราเร่ง และการผสานการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ที่มีความไหลลื่น การเปลี่ยนเลน การเข้าโค้ง การควบคุมรถบนถนนเปียก และได้ทดสอบการวิ่งบนทางออฟโรดเบาๆ เพื่อทดสอบระบบช่วงล่าง และการทรงตัวของรถที่ปรับเซตมาได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟฟ้าเลยนะครับ
Auto Like Knowledge.
Ford Ranger Raptor นับเป็นรถกระบะสมรรถนะสูงที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อคอออฟโรดตัวจริง ซึ่งเราจะไปพบกับเกร็ดน่ารู้ 5 ข้อกับอีกหนึ่งเรื่องอันน่าสนุกเกี่ยวกับ Ford Ranger Raptor กันนะครับ ข้อแรกกับขุมพลังเบนซิน 3.0 ลิตร V6 พัฒนาขึ้นโดยทีม Ford Performance ให้พละกำลัง 397 แรงม้า 538 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ทำจากเหล็กกราไฟต์ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งแรงระดับเดียวกับที่ใช้ในรถแข่ง ข้อที่ 2 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ซึ่งแต่ละสปีดจะได้รับการตั้งค่าเฉพาะตัวแตกต่างกัน พร้อมโหมดปรับเสียงท่อไอเสียถึง 4 โหมด ตั้งแต่โหมดเงียบไปจนถึงเสียงคำรามในโหมดบาร์ 5 ตามด้วยข้อที่ 3 กับช่วงล่างสุดล้ำ พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยช็อคอัพใหญ่แข็งแกร่ง ระบบกันสะเทือนหลังแบบ One Link และหัวใจสำคัญคือช็อคอัพ Fox 2.5 นิ้ว ข้อต่อไปกับโหมดการขับขี่ถึง 7 โหมด แต่ละโหมดจะปรับแต่งการตั้งค่าให้เหมาะกับการขับขี่แต่ละรูปแบบในทุกสภาพเส้นทาง และข้อที่ 5 กับการออกแบบที่ดุดันสะท้อนความแกร่งในทุกมิติ ตั้งแต่ภายนอก ภายใน ช่วงล่าง เครื่องยนต์ ชุดเกียร์และทุกส่วนของรถ และนอกจาก Ford Ranger Raptor จะสร้างมาเพื่อการผจญภัยแล้ว ยังพัฒนามาเพื่อเป็นผู้นำใน segment โดยไม่มีบทพิสูจน์ใดที่จะแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของรถได้ดีไปกว่าการเข้าร่วมการแข่งขันบาร์ 5,000 หนึ่งในการแข่งขันออฟโรดที่ท้าทายที่สุดในโลกนั่นเองครับ Great Wall Motor ประเทศไทยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใน GWM Ora Good Cat เป็นอันดับสูงสุด เพื่อให้ผู้ใช้ทั่วโลกและในประเทศไทยมั่นใจและอุ่นใจกับการใช้น้องเหมียวไฟฟ้าในทุกเส้นทาง สามารถปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารจากทุกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยองค์ประกอบสำคัญ 4 ด้านที่การันตีความปลอดภัยขั้นสูงประกอบด้วย โครงสร้างตัวถังรถที่แข็งแกร่งด้วยตัวถังที่ใช้เหล็กกล้าสูงถึง 71.71% แบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านความปลอดภัยสูงสุด ผลิตจากโรงงาน S-Volt Energy ในประเทศไทย โดยมีจุดเด่นได้แก่การปกป้องจากการกระแทก ความต้านทานจากการกัดกร่อน ความทนทานต่อไฟและการป้องกันการระเบิดได้ดี ระบบความปลอดภัยเชิงแก้ไข Passive Safety และเชิงป้องกัน Active Safety รวมถึงการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากเวทีระดับโลก มาพร้อมถุงลมนิรภัยถึง 6 ตำแหน่งและ 2 ปุ่มฉุกเฉิน ที่สามารถป้องกันและช่วยเหลือผู้ขับขี่ในทุกเส้นทางครับ BMW Group Manufacturing ประเทศไทยประกาศการกลับมาประกอบรถยนต์มินิคันทรีแมนที่โรงงานการผลิตอันทันสมัยในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดระยอง ซึ่งถือเป็นการกลับมาผลิตรถยนต์รุ่นนี้ในประเทศไทยอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปี ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย โดยได้พัฒนากระบวนการผลิตที่มีความยืดหยุ่น สามารถรองรับการผลิตมินิคันทรีแมน S All 4 ทั้งรุ่นคลาสสิกและรุ่น high trim บนสายการผลิตเดียวกันณโรงงานระยอง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและรักษามาตรฐานคุณภาพระดับสูงสำหรับผู้บริโภค ส่งผลให้มินิคันทรีแมนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าชาวไทย ที่มองหารถยนต์ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมคุณภาพมาตรฐานระดับโลก โดยมินิประเทศไทยพร้อมนำเสนอราคา Mini Countryman S All 4 ในราคาเริ่มต้นที่ 2,599,000 บาทสำหรับรุ่นคลาสสิก และ 2,799,000 บาทสำหรับรุ่น High Trim ครับ ไมเคิล โอเว่น อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 45 ปี นับเป็นลูกค้ารายแรกของ Leapmotor ในสหราชอาณาจักร หลังจากรับมอบรถยนต์ไฟฟ้า 100% ในรุ่น C10 ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา ด้วยราคาจำหน่ายเพียง 36,500 ปอนด์ โดย Leapmotor C10 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบความปลอดภัยระดับสูงและราคาที่คุ้มค่า และเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่มีมาตรฐานความปลอดภัยระดับแนวหน้า ระยะทางขับขี่สูงสุด 263 ไมล์มาตรฐาน WLTP และมอบความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของอดีตศูนย์หน้าลิเวอร์พูลอย่างไมเคิล โอเว่นและครอบครัวที่สุดครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมในช่วงของ Auto Life on Tour ค่ะ ซึ่งวันนี้อยู่กับพี่นกสังนรงค์แต่วันนี้นะคะ พี่นกสังนรงค์จะไปที่ไหนและไปด้วยรถอะไรต้องมาติดตามไปพร้อมๆกัน แต่ต้องขอย้ำนะคะว่าในช่วงนี้สนุกสนานและน่าสนใจเหมือนเดิมแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% อีกคันหนึ่งจากค่าย MG นะครับ นี่คือ MG IM6 ครับ ซึ่ง IM เนี่ยก็ย่อมาจาก Intelligent in Motion นะครับ โดยเป็นรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% ในรูปแบบของ SUV ทรงคูเป้นะครับ เป็นรถSUV ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โดยรถคันนี้นะครับก็ เราได้พบกับรถคันนี้เนี่ยครั้งแรกเมื่องาน MOTOR EXPO ปลายปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ จะมีการเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับ พร้อมกับนำรถคันนี้เข้าเปิดรับจองในงาน MOTOR SHOW ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนี้นะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะสัมผัสกับเรื่องของรายละเอียดของรถคันนี้ทั้งภายนอกและภายในรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีในการขับขี่ของรถคันนี้แบบคร่าวๆนะครับ คุณผู้ชมครับไปชมกันเลย เราเริ่มต้นในเรื่องของสีก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ MG IM6 นะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย5สีนะครับเริ่มที่สีคันนี้เนี่ยคือสีชมพู Ferdinand Pink นะครับส่วนอีก4สีก็จะเป็นสีดำนะครับสีขาว สีเทาแล้วก็สีน้ำเงินครับเรียกว่ามีความหลากหลายของสีนะครับขณะที่ภายในเนี่ยเบาะ ทั้ง 2 รุ่นนะครับจะเป็นสีเดียวกันคือดำเทานะครับขณะที่ในส่วนของรุ่นย่อยนะครับก็จะมี 2 แพลตฟอร์มนะครับคือเริ่มต้นที่ตัวพรีเมียมขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มแบบ 400 โวลต์นะครับขณะที่อีกตัวนึงนะครับจะเป็นรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับจะเป็นแพลตฟอร์ม 800 โวลต์ซึ่งตัว All Wheel Drive นะครับช่วงล่างก็จะมีความแตกต่างจากตัวขับ 2 นะครับคือช่วงล่างจะเป็น Air Suspension นะครับเรียกว่าให้ความนุ่มนวลมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ในส่วนของโหมดขับขี่นะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 โหมดนะครับคือมี Eco Comfort Sport Snow แล้วก็ Custom นะครับแต่อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือ Super Eco ครับเมื่อแบตเตอรี่ High Voltage ของคุณเนี่ยนะครับหมดไปอยู่ที่ 0% เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะขับไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่คันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ High Voltage จะสามารถป้อนพลังงานนะครับสามารถขับขี่ด้วยความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปอีก 80 กิโลเมตรเลยนะครับเรียกว่าสามารถใช้แบตเตอรี่เรียกว่าก๊อกสุดท้ายตรงนี้เนี่ยในการขับขี่เพื่อไปหาจุดที่คุณจะชาร์จแบตนะครับคุณผู้ชม ย้อนกลับไปที่เรื่องของการออกแบบของรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการออกแบบที่เฉียบคมมากๆคือรถทั้งคันนี้นะครับจะไม่มีสันคมเลยนะครับเรียกว่าเป็นการออกแบบโดย University of Art London นะครับร่วมกับทาง SAC Motor นะครับทำให้รถคันนี้มีความสวยงามมากๆครับขณะที่ภายในของรถคันนี้นะครับในส่วนของจอตรงกลางเป็นจอแสดงผลต่างๆมีขนาดใหญ่มากนะครับ 26.3 นิ้วนะครับส่วนจอด้านล่างเนี่ยขนาด 10.5 นิ้วนะครับเรียกว่า สามารถแสดงผลออกมาได้ชัดเจนครับอย่างที่เราเห็นก็คือกล้องและภาพที่ออกมามีความชัดมากๆเลยนะครับส่วนเบาะภายในนะครับอย่างที่ผมบอกคือเป็นเบาะสีเทาดำหินภูเขาไฟนะครับให้ความสวยงามแล้วก็เรื่องของความสะอาดนะครับส่วนเบาะนะครับก็เป็นแบบโป๊โปะโซฟานะครับเหมือน ขนมปังครับเรียกว่านั่งแล้วสบายๆเหมือนนั่งอยู่กับโซฟาในบ้านเลยครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่องเก็บของที่คอนโซลกลางนะครับก็เป็นช่องที่ปรับอุณหภูมินะครับคือรับ อุณหภูมิความเย็นจากช่องแอร์นะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้นะครับในส่วนของ Wireless Charger เนี่ยก็มีความแรงมากๆนะครับจ่ายไฟออกมาถึง 50 วัตต์นะครับพร้อมกับมีลมเป่านะครับช่วยระบายความร้อนให้กับโทรศัพท์นะครับในเรื่องของการเก็บของสัมภาระด้านท้ายตรงนี้ก็น่าสนใจคือในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยด้านท้ายมีขนาดถึง 596 ลิตรนะครับเกือบๆ600 ลิตรนะแต่ถ้าคุณพับเบาะแถว 2 ลงไปนะครับก็จะเพิ่มเป็น 1,640 ลิตรนะครับนอกจากนี้ยังสามารถเปิดด้านล่างขึ้นมานะครับก็จะมีพื้นที่เก็บของอีก 69 ลิตรนะครับแล้วก็แทงด้านหน้านะครับตรงที่เป็นมอเตอร์ด้านหน้า นะครับก็จะมีขนาดอีก 32 ลิตรนะครับเรียกว่าเก็บของได้ทั้งคันนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับที่เรียกว่า IMAD นะครับหรือ ADAS นะครับมีทั้งหมดเนี่ยครบครันมากๆนะครับ 15 โหมดนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ iSmart ที่เข้ามาเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆช่วยให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีเทคโนโลยีในระดับที่เหนือกว่ารถอื่นๆในกลุ่มเดียวกันครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้สัมผัสกับรายละเอียดของ MG IM6 กันพอสมควรนะครับช่วงนี้เรามาลองขับรถคันนี้กันนะครับโดยเฉพาะในการสัมผัสเรื่องของเทคโนโลยีการช่วยจอดการถอยจอดนะครับเขาบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับลองดูครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับได้สัมผัสกับรายละเอียดภายนอกและภายในในเรื่องฟังก์ชันต่างๆรายละเอียดที่ต้องถือว่ามีอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าพูดไม่หมดเลยนะครับกับรถคันนี้สำหรับ IM6 นะครับที่สำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับใส่มาให้อย่างครบครันนะครับถือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่มีรายละเอียดเยอะแยะแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับแต่เขาจะมีงานเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับเราจะมาดูกันเรื่องของความคุ้มค่าว่าคุ้มค่าขนาดไหนนะครับและทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ IM6 รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ในรูปแบบของ SUV ทรงคูเป้คันนี้ครับคุณผู้ชม
AutoLikeTV AutoLikeTV
ชื่นใจมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมกับเมนูนี้ Wonderland Berry ถ้าใครนะคะ ชื่นชอบแนวสมูทตี้น้องแอมแนะนำเลยค่ะ มาเจอกันได้เลยที่ร้าน Simple Meat at ทอฐานคาเฟ่ตั้งอยู่ริมถนนลาดพร้าว 71 หรือบริเวณนาคนิวาสค่ะคุณผู้ชมมาง่ายแถมมีที่จอดรถคอยบริการ แล้วก็มีทั้งโซน indoor ห้องแอร์เย็นสบายมากนะคะ แล้วก็โซน outdoor บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ เวลาของรายการ Auto Life TV หมดลงแล้วนะคะ กลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง และฝากติดตามรายการ Auto Life TV ย้อนหลังทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลยค่ะค่ำคืนนี้ขอฝากเรื่องราวดีๆ ของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 ไว้ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่คืนนี้ขอส่งคุณผู้ชมฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย